แบบรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ชื่อผลงานเรียนรู้การอ่านผ่านบันได9ขั้นสานฝันนจว โรงเรียนนาเวียงจุลดิษฐ์วิทยาอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ เพื่อตอบสนองนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ด้านสถานศึกษามีการส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ โรงเรียนนาเวียงจุลดิษฐ์วิทยาได้จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมการอ่านขึ้นอย่างหลากหลาย ส่งเสริมการเรียนรู้พร้อมกันทุกด้าน ภายใต้นวัตกรรมเรียนรู้การอ่านผ่านบันได9ขั้นสานฝันนจว โดยยึดหลักการและแนวคิดจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เป็นการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ซึ่งได้นำทฤษฎีการบริหารเป็นฐานความคิดมาประยุกต์ใช้ในการบริหาร ตามเอกลักษณ์ของโรงเรียน ยึดหลักการของวงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA เพื่อให้โรงเรียนสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ นักเรียนสามารถพัฒนาทักษะด้านการอ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล จุดประสงค์ของนวัตกรรม เพื่อสร้างความตระหนักให้นักเรียนเห็นความสำคัญของการอ่าน มีนิสัยรักการอ่านใฝ่รู้ใฝ่เรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนสามารถอ่านเพื่อการศึกษา ค้นคว้าเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ และการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จุดเด่นนวัตกรรม การส่งเสริมการอ่านโดยใช้นวัตกรรมเรียนรู้การอ่านผ่านบันได9ขั้นสานฝันนจว คือรูปแบบการพัฒนาความรู้ทักษะและเจตคติของผู้เรียนในด้านการอ่าน ผ่านการส่งเสริมทักษะการอ่าน 9 ขั้น คือ ขั้นที่ 1 มีสมองไว้คิด ขั้นที่ 2 ทำจิตให้แจ่มใส ขั้นที่ 3 สนใจอ่านทุกหนังสือ ขั้นที่ 4 อย่าถือดิกเป็นคัมภีร์ ขั้นที่ 5 อย่าอ่านจี้เป็นคำคำ ขั้นที่ 6 ฝึกการจำความย่อๆ ขั้นที่ 7 รู้จักขอความช่วยเหลือ ขั้นที่ 8 อ่านไม่เบื่อทุกวิชา ขั้นที่ 9 ชีวิตมีค่าและประสบความสำเร็จ ผ่านกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างเป็นระบบ 10 กิจกรรม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการอ่าน มีนิสัยรักการอ่าน มีความสนใจใฝ่รู้ มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น มีเจตคติที่ดีในการอ่าน นำความรู้ที่ได้รับมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน มีความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจสังคมและการดำเนินชีวิต ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี กระบวนการพัฒนานวัตกรรมหรือขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ขั้นวางแผน ประชุมปรึกษาหารือศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาและความต้องการ กำหนดปัญหาและหาแนวทางแก้ไขปัญหา การวางรูปแบบและแนวทางการดำเนินงาน 2. ขั้นปฏิบัติ คณะกรรมการดำเนินงานส่งเสริมการอ่าน ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านตามแผนการดำเนินงานที่วางไว้ โดยใช้นวัตกรรมเรียนรู้การอ่านผ่านบันได 9 ขั้นสานฝันนจว รวมกับ 10 กิจกรรมส่งเสริมทักษะการอ่าน สร้างความเข้าใจด้วยบันได 9 ขั้น ดังนี้ 1. กิจกรรมรักภาษา 2. กิจกรรมแนะนำหนังสือน่าอ่าน 3. กิจกรรม Book of Love 4. กิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด 5. กิจกรรมอ่านใบ้คำหาชนิดกีฬา 6. กิจกรรมหนังสือเล่มเล็กสร้างสรรค์สตอรี่บอร์ดสู่หนังสั้นส่งเสริมคุณธรรม 7. กิจกรรมตะกร้าความรู้ 8. กิจกรรมอินเดียนาโจน 9. กิจกรรมลานอ่านดีๆ มีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ 10. กิจกรรมเที่ยงวันหรรษาสารพันฝึกปัญญาให้รอบรู้ 3. ขั้นการตรวจสอบ มีการประเมินผลและตรวจสอบผลการดำเนินงานเพื่อปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา 4. การสรุปและรายงาน วิเคราะห์ผลสำเร็จของการดำเนินงานนำเสนอต่อผู้บริหาร นำไปสู่การเสริมสร้างเครือข่าย การประชาสัมพันธ์ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้แก่ผู้ร่วมงานทั้งในกลุ่มเครือข่ายและในเขตพื้นที่การศึกษา ตลอดจนถึงบุคคลทั่วไปที่สนใจ ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน จากการดำเนินงานการส่งเสริมการอ่านของผู้เรียนจากการใช้นวัตกรรม พบว่านักเรียนเกิดทักษะทางการอ่าน การเขียน ทักษะในศตวรรษที่ 21 ในการค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ สามารถแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ สามารถกล้าตัดสินใจ โดยใช้ข้อมูลหลากหลายและประจักษ์พยานที่ตรวจสอบได้ สามารถนำวิธีการเรียนรู้ไปใช้ในแนวทางการพัฒนาตนเองในอนาคต ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีนิสัยรักการอ่านใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ผลการดำเนินการ ผลที่เกิดตามจุดประสงค์ ผู้เรียนมีความตระหนักเห็นความสำคัญของการอ่านมีนิสัยรักการอ่านใฝ่รู้ใฝ่เรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ผู้เรียนสามารถอ่านเพื่อการศึกษาค้นคว้าเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์และการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ผลสัมฤทธิ์ การใช้หลักการการพัฒนาผลงานและนวัตกรรม ผลการดำเนินการส่งเสริมการอ่านของผู้เรียนจากการใช้นวัตกรรม เรียนรู้การอ่านผ่านบันได 9 ขั้นสานฝันนจวร่วมกับ 10 กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ส่งผลให้ผู้ร่วมงานทุกฝ่ายรวมทั้งนักเรียน มีความตระหนักเห็นความสำคัญของการอ่านมีนิสัยรักการอ่านใฝ่รู้ใฝ่เรียน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลในด้านต่างๆ ดังนี้ ผู้เรียนได้เข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 23 รายการแข่งขันได้รับรางวัล ชนะเลิศการแข่งขันการแสดงตลกม.1 ถึงม.6 ชนะเลิศการแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ม.1 ถึงม.3 รองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันวาดภาพลายเส้นระดับชั้นม.4 ถึงม.6 รองชนะเลิศอันดับที่ 2 การแข่งขันวาดภาพลายเส้นระดับชั้นม.1 ถึงม.3 รองชนะเลิศอันดับที่ 2 การเต้นประกอบเพลง Cover Dance Contest ม.4 ถึงม.6 นางสาวจุรีรัตน์บุญเจริญ ได้รับเงินรางวัลชนะเลิศการประกวดกิจกรรมประกวดเรียงความบทกลอนเรื่องสั้นภาพถ่าย หัวข้อรักของแม่จังหวัดอำนาจเจริญ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ นางสาวจุรีรัตน์บุญเจริญ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศการประกวดบทกลอนระดับจังหวัดเพื่อเทิดพระคุณแม่ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพันปีหลวง นางสาวศศิรัตดาดวงเงิน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ผลงานเรื่องดีๆในครอบครัวทีมบ้านนี้มีสุข เด็กหญิงสุภาวิตามุ่งงาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 เด็กหญิงกัญญาวีเสน่ห์พูด นักเรียนชั้นม.3 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันเขียนเรียงความรักของพ่อ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรประจำปี 2565 นางสาวจุรีรัตน์บุญเจริญ ได้รับรางวัลวัฒนคุณาธรประเภทเยาวชน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 จากกระทรวงวัฒนธรรม ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนเกิดทักษะการอ่านมีความตระหนักเห็นความสำคัญของการอ่านมีนิสัยรักการอ่านใฝ่รู้ใฝ่เรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น และมีทักษะในศตวรรษที่ 21 ในการค้นคว้า และสร้างองค์ความรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหานำเสนอและประเมินผลได้ ผู้เรียนสามารถเปลี่ยนจากผู้รับองค์ความรู้มาเป็นผู้สร้างองค์ความรู้และเผยแพร่องค์ความรู้ที่เกิดจากการศึกษาค้นคว้า ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองสถานศึกษาและชุมชนในท้องถิ่นของตน ปัจจัยความสำเร็จ ปัจจัยภายในที่มีผลต่อความสำเร็จ คณะครูและบุคลากรมีความตระหนักและเห็นความสำคัญของการอ่านมีความรักความเมตตาให้ความอบอุ่นแก่นักเรียน มีการกำกับติดตามนิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มีการปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ผู้เรียนมีความรู้พื้นฐานที่เหมาะสมและเพียงพอต่อการจัดการเรียนรู้ในครั้งต่อไป มีนิสัยรักการอ่านและรักการเรียนรู้ ปัจจัยภายนอกที่มีผลต่อความสำเร็จ ผู้บริหารสถานศึกษามีการควบคุมนิเทศติดตามอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ทั้งคณะครูและบุคลากรและผู้ปกครองโดยมีความคิดที่ว่า ถ้าผู้ปกครองมีความสนใจในการเรียนของลูกหลานที่ดี ผลการเรียนของนักเรียนก็จะดีตามไปด้วย เมื่อมาอยู่ที่โรงเรียนคณะครูก็จะสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ บทเรียนที่ได้รับ การระบุข้อมูลที่ได้รับจากการผลิตและการนำผลงานไปใช้ นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการการอ่าน และทักษะในศตวรรษที่ 21 ในการค้นคว้า ความสนใจคิดวิเคราะห์ประเมินค่า คิดนำเสนอและประเมินผลได้ ผู้เรียนทราบวิธีการค้นคว้าและคัดเลือกข้อมูลหรือองค์ความรู้ได้อย่างถูกต้องและเป็นระบบ ผู้เรียนมีความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง ผู้เรียนได้เรียนรู้ร่วมกันในเรื่องที่เกี่ยวกับการนำความรู้ทางด้านการอ่าน ไปพัฒนาตนเองสถานศึกษาและชุมชน